เย้ กี่หมื่นฟ้า กี่หมื่นฟ้า กี่หมื่นฟ้ากลับมาแล้วค่ะ พี่ก้องโทมัสของเรา
อ่ะก่อนอื่นเราต้องพนมสิบมือ ขอโทษที่ช้าทุกคน
ใช่ขออภัยที่แบบล่าช้านิดนึง เราติดภารกิจช่วงนี้ค่อนข้างยุ่ง
เราก็หลบ spoil แบบชึบชับชึบชับ
ใช่
ใช่
เลยโอเค
คือก็คือสาบานสามนิ้วยังไม่มีใครได้ดูมาก่อน
ใช
ไม่ได้ดูไม่ผ่านตาเลยค่ะทุกคน
่
ใช่
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ในส่วนของ Official Trailer นะคะ จากซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้า Your Sky Series จากพี่ก้องแล้วก็พี่โทมัสนั่นเองค่ะ
Let's go
ว้าว
สวัสดีครับ ผมชื่อที่รัก
หวานมาก
ใครๆก็ชอบบอกว่าผมทำตัวเป็นที่รักสมชื่อเลย
อืมแต่น่ารักเนาะ
ถอดเหล็กแล้วถูกต้องมาก
สวัสดีครับพี่ ขอบคุณมากเลยครับน้องที่รัก ผมแค่มีความสุขกับการให้ คิดบวกเข้าไว้
อืม
ไม่อยากมีปัญหากับใคร มีขนมไหม จนกระทั่ง
วีเวอร์มึงมีซีนในซีรีส์เขาได้ไง
ว้าย
อุ๊ย
โห
อันนี้แรงจริง
อันนี้คือซีนแรกเหรอ
เจอกันครั้งแรก
ว้าย
อุ้ยหล่อมาก
รุ่นพี่หล่ออันตราย ที่ใครๆก็พูดว่าอย่าไปมีปัญหากับพี่เขานี่
อืม
พี่หมื่นฟ้าคงไม่น่าโกรธหรอกมั้ง
แต่หนูพลาดไปแล้วลูก
ไม่โกรธหรอกมึง ชิล
ไอ้นี้ มึงเป็นน้องพี่หมื่นฟ้า confirm หน่อยดิว่าพี่หมื่นฟ้าหล่ออันตราย
มึงเพ้อเจ้อกันไปใหญ่แล้ว จริง ตอนนั้นอะหนักกว่าตอนนี้อีก เก็บไว้หน่อยครับ
เตะโดนเขา อ๋อซีนในตำนานดราก้อน
อันนี้ไง
น้องแม่งโดนแน่เลยวะกูว่าไม่รอด
บอล
อุ๊ย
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 กูว่านะ พี่หมื่นฟ้า อาจจะรอสั่งเก็บมึงอยู่ก็ได้
ถ้าพี่กูเป็นแบบที่พวกมึงพูดอะแก้มยอนแม่งโดนเก็บไปนานแล้ว
ยอมบอก
อุ๊ยน่ารักมากน่ารัก
หนุ่มน้อยโลกสวย
น้องที่รักพี่ขอยืมตัวน้องที่รักแป๊บหนึ่งนะครับ
ว้าย
มึงคิดเหมือนกูปะ
ไหม
ว่าพี่โออ่ะแม่งไม่น่าไว้ใจเลย
ป่อน่ารักมาก
ที่รักไม่ดื่มแอลกอฮอล์ค่ะพี่โอ
ไม่มีแอลกอฮอล์เลยครับ
อ๋อเขาเปลี่ยนตัวนักแสดงอุ๊ย
ไหมหนูจะเป็นคนไม่ดีเหรอลูก
ใช่
ดื่มได้ครับ
ดีมาก
เปลี่ยนซีนเปลี่ยนช็อตด้วย
พี่โอ้นิสัยไม่ดี เรารักเมา รักเมา มึงมีใครมายุ่งเชี่ยอะไรด้วยวะ นี่แฟนกู
อืมอืมอืม
แฟนมึงเหรอเฮ้ย
อุ้ยพี่ไม้ทำไมถึงต้องเป็นผู้ถูกกระทำล่ะลูก
มาแล้วมาแล้ว
เอาอะ
รักปวดหัว แม่ พ่อไม่ยอมหอมหัวรักอ่ะ
พ่อ
แรงมาก
อุ้ยแต่พี่ทำไมยิ้มน่ารักอะแบบคือแบบ
อืมหอมหัวรักหน่อยหอมหัวรักหน่อยรักปวดหัว
อืม
พ่อหอมหัวรักหน่อยนะ
แล้วมันจะหายเหรอลูก
ญี่ปุ่นคาวาอี้มาก
เอาไงดีวะเนี่ย
งงพี่น้องบอกงงค่ะ เกิดมายี่สิบสี่ยี่สิบเอ็ดปีไม่เคยเจอ
หอมแล้วครับ
ว้ายกูจะว่า
ที่รัก เมื่อคืนแกสร้างเรื่องแล้ว
ไม่
แล้วใครช่างจะมาแอบถ่ายวะ
อืม จริง
แบบนี้
แล้วกล้องสวยด้วยนะคือหลังละลายอะเมื่อกี้
แฟนกันใช่ไหมครับ ถ้าเราแกล้งเป็นแฟนกันไปเลย พี่โอก็จะไม่มาหาเรื่องพี่หมื่นฟ้าครับ
อืม
พี่เขาก็จะได้ไม่มายุ่งกับรักด้วย
พี่เห็นด้วยครับ แต่พี่แสดงออกไม่ค่อยเก่งนะครับ
รักว่ารักเอาอยู่
งั้นพี่คงต้องรบกวนเราแล้วแหละ
เป็นจริง ๆ ไปเลยไหม
ตอนนี้เราตกลงแกล้งเป็นแฟนกันแล้วนะครับ
ครับ
อู้
ตกลงแกล้งเป็นแฟนกัน
ครับทุกคำเลย โอ้โห
เป็นแฟนกันนี่เขาทำกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
กูจะว่า
คนลุกอะ
เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เก่งเรื่องความรักอะครับ
พี่ไม่ได้เก่งเรื่องความรักหรอก
แต่พี่เก่งเรื่องรักน้อง
พี่กำลังเรียนรู้จากที่รักอยู่นะ
หล่อมาก
รักเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
หล่อมาก
ใจสั่นๆอะ
เทพบุตรอะ
หัวใจมันเต้นแรงอะ
อุ้ยซีดีนะ
โอ๊ยเฮ้ย เป็นอะไรไหมครับ
โอ้โห ไกลมาก
ไอ้บ้าทำอะไรกับกูมึงไง
หนีดิ
แล้วเขาตัวเล็กด้วยอ่ะ
location สวยว่ะ
วิ
เราไม่ได้เป็นแฟนกับพี่หมื่นฟ้าใช่ไหม ผมกับพี่หมื่นฟ้าเป็นแฟนกันจริง
ยิ้มเหรอ
หล่อมาก
ๆ เขินชัวร์
อีคนที่มันแกล้งเป็นแฟนกันอ่ะ มันก็แกล้งคบกันไปแบบนั้นแหละ กูจับมานักต่อนักละ ใช่ปะคุณหนูคะ
พี่ฟ้าว่า ตอนนี้เราเหมือนแฟนกันหรือยังเหรอครับ
ก็เกือบแล้วนะก็เรายังทำกันไม่ครบเลย
เรายังขาดอะไรอยู่
อ้าย
เดี๋ยวอะไรนะ
พี่ฟ้าอยากแกล้งรักสิครับ รักว่า อันนี้เก็บไว้ทำกับคนที่พี่ชอบจริงๆดีกว่าไหมครับ
แล้วถ้าพี่ไม่ได้แกล้งล่ะครับ
คนลุกอะอย่าแกล้งรักสิครับ กูจะบ้า
รักขอบคุณพี่ฟ้ามากๆนะครับ ที่ทำให้รักกล้าเป็นตัวเองมากขึ้น
ไม่ใช่แค่พี่หรอกที่เก่งอะแต่เป็นน้องที่รักที่เก่งเหมือนกันนะรู้ไหม
โอ้ยไอ้เบฟนี่คัดทำไมเนี่ย
อืม
มึงกูทำใจไม่ได้อ่ะ ขอกูทำใจแป๊บนึงได้ปะ
แต่เพลงน่ารักว่ะเพลงเพราะพอมาเป็น Official Trailer เนาะคือมีความน่าดู
มาก
เยอะขึ้นมาก
ขึ้น
ๆ คือแบบน่าดูน่าติดตามมาก ตอนแรกคือ 17 พฤศจิกาอีกประมาณครึ่งเดือนเนาะแล้วก็แอบเห็นเห็นนะคะ ดูบัณฑิตเจนซีคือ
เจนซี ต้องเซ
แทบจะยกขบวนกันมาเลยมีทั้งน้องเซฟมีทั้งอูอูมีทั้งป๋อ
ฟ ปึง อูอู แล้วก็มีป๋อ
มีแพทจี้
แพทจี้
สำหรับเรารู้สึกว่าแบบมันมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กใสๆนะคะเออ
มีความเขินขนลุกอยู่ใช่ไหมกูเห็น
คือยังมองไม่เห็นดราม่าในเรื่องนี้คิดว่าน่าจะเป็น
อืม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 
romantic comedy นะคะทุกคนน่าจะแบบไม่ค่อยมีดราม่านะ
อืม
ดูใสๆเบาสมองได้เลยค่ะ
เบาสมอง
แบบว่าโลกมันก็เครียดนะคะทุกคนดูซีรีส์นี้ดีกว่า
แบบ good energy เนาะอืม
ใช่แล้วก็ตัวนักแสดงเองก็หล่อมากอย่าง คือได้เห็นหน้าพี่โทมัสอะทุกคนแล้วก็มีความสุขแล้วว่าคือมันใจชื้นนะไม่เข้าใจปะ
สองจะสองจะเด้ง
ก็น้องมันหล่ออ่ะทุกคน
เออหล่อจริงหล่อจริง
หล่อมากคือใส
มึงดูด้วยเขาจับไม้จับมือกับผู้สาวของเขา เธอเป็นใคร
เออ
เอาหัวรักหน่อย
อืม
หอมหัวรักหน่อยหอมหัวรักหน่อย เออ
อ่ะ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 
อ่ะทุกคนก็ฝากทุกคนนะคะ ไปช่วยกันปั่นวิวเนาะในส่วนของตัว teaser นะคะ จากเรื่องกี่หมื่นฟ้า Your Sky Series นั่นเองค่ะตอนนี้ก็คือลงเรียบร้อยแล้วค่ะใน
ใช่
YouTube นะคะ ทุกคนก็ฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ และที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ
กลิ้งกลิ้ง
จะได้ไม่พลาดที่ไม่จากช่องของเราเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ที่รักครับ